ครับ วันนี้มีเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผม มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญกฐินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่ครับ ทันหลวงพ่อนะครับผม ทันและแท้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญกฐินปี ห้าเจ็ด นะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อรวยครึ่งองค์นะครับผม นะครับ เป็นรูปหลวงพ่อรวยครึ่งองค์นะครับ แล้วก็มีตอกโค้ดรูปไก่นะครับผม ตอกโค้ดไก่นะครับ ฝั่งขวาของท่านนะครับ อ่า นะครับ มีโค้ดรูปไก่ ด้านหลังก็จะเป็นยันล้อมนะครับผม แล้วก็อักขระยันนะครับ นี่ครับ ลักษณะเหรียญนะครับผม นี่ครับ สวยนะครับ สวยคมนะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ ใบหน้าเข้มขลังนะครับผม หลวงพ่อรวยนะครับ นะครับ ต่อโค้ดตัวเกาะตัวไก่นะครับผม นะครับ ด้านข้างนะครับ ต่อโค้ดไก่นะครับผม โค้ดคมๆนะครับ นะครับ ด้านหน้าหลวงพ่อรวยครึ่งองค์นะครับผม สวยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็ inbox มาได้นะครับผม ส่องให้เพื่อนๆดูนะครับ ด้านล่างเขียนหลวงพ่อรวยนะครับ ใบหน้าเข้มขลังมากนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ ต่อโค้ดไก่ครับ ด้านหลังเป็นอักขระยันต์นะครับผม นี่ครับ นะครับ จังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ นี่ครับ ลักษณะเหรียญนะครับ สวยๆนะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับผม ยันทั่วเลยครับ ยันทั่วเหรียญเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ หลวงพ่อรวยปลุกเสกเองนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับผม เป็นเหรียญกฐินนะครับ ปี ห้าเจ็ด นะครับ แท้และทันหลวงพ่อนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ องค์นี้นะครับ ผมเอาแค่เหรียญละสองร้อยบาทนะครับผม ทักเข้ามาได้เลยนะครับผม เหรียญนี้สองร้อยบาทนะครับ แท้และทันหลวงพ่อนะครับผม ถ้าต้องการแท้และทันหลวงพ่อนะครับ แนะนำเหรียญนี้นะครับ ไม่แพงนะครับ เป็นพระย่อยนะครับ ไม่แพงแต่ว่าทันหลวงพ่อนะครับ ปลุกเสกนะครับ เอาเหรียญสองร้อยบาทนะครับผม ถ้าอยู่แถวรามคำแหงนะครับ นัดรับได้นะครับผม เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็แนะนำนะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ วัดตะกูนะครับ เหรียญกฐินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เหรียญนี้ถ้าเพื่อนๆพี่คนไหนสนใจนะครับ เอาเหรียญละสองร้อยบาทนะครับ ติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ